นี้นะคะเนี่ยพี่โปรจิ๊บจะคลึงประมาณ3รอบเวลาบางคนคลึงมันจะรู้สึกกึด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 อันนั้นมันคือก้อนไขมันนะคะที่มันสะสมอยู่บริเวณโหนกแก้ม หรือว่าบริเวณเบ้าโครงกระดูกตาหลังจากนั้นค่ะให้เอานิ้วมือเรารีดค่ะรีดดันออกไป วางทาบและรีดดันออกไปค่ะ ตานะคะ เนี่ยค่ะพี่โปรจิ๊บจะวางมือแบบนี้สังเกตมือพี่โปรจิ๊บนะรีดลงไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะรีดออกมาแบบนี้ค่ะ ให้เรารีดพวกบริเวณก้อนไขมันออกไปที่แนวกรอบหน้าทั้งหมดทำมือเป็นตะขอรีดไล่ลงมาค่ะ ดันก้อนน้ำเหลืองไปทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไหลย้อนกลับนะคะทำมือเป็นตะของ่ายๆแบบนี้ค่ะแล้ววางลงไปที่บริเวณเบ้ากระดูกตาโหนกแก้มบนนะคะแล้วรีดค่ะ ท่านี้ใครที่มีก้อนไขมันถุงใต้ตานะคะเห็นไหมคะก้อนไขมันหรือถุงใต้ตาตรงนี้ค่ะมันจะช่วยยกกระชับตรงนี้เสร็จแล้วเรารีดดันออกไปทิ้งที่บริเวณแนวไหปลาร้าทั้งหมดนะคะและหลังจากนั้นค่ะ ให้เราใช้อายครีมนะคะบีบตรงบริเวณนี้เสร็จแล้วเอามือเราดันขึ้นนะคะเอานิ้วมือเราดันขึ้นค่ะดันขึ้นไปแนวนี้ก่อนนะคะเป็นการดันนิ้วมือขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะใช้ฝ่ามือเราวางลงไปหลับตาด้วยนะคะทุกคนหลับตา หลับตาแล้วดันยกขึ้นแบบนี้นะคะวางฝ่ามือแบบนี้นะคะทำช้าๆนะหลับตาแล้วนะคะ ค่อยๆเอามือรีดฝ่ามือรีดอีกมือนึงรีดตามหลับตาอยู่นะคะทำทั้งหมด 3-5 รอบนะคะ ลงน้ำหนักมือไม่ต้องมากนะคะบริเวณตาผิวตาเป็นผิวที่บอบบางนะคะลงเบาๆค่ะไม่ต้องลงแรงค่ะเสร็จแล้วก็รีดกดดันยกขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปให้สุดไหล่ผมแนวนี้นะคะสังเกตดูค่ะตอนนี้พี่โปรจิ๊บดึงยกกล้ามเนื้อขึ้นเห็นไหมคะ หางตาหางคิ้วฝั่งนี้มันยกแล้วทำยังไงจะให้เขายกอยู่แบบนี้มันมีเทคนิคนะคะว่าทำยังไงจะให้ยกแบบนี้ ก็ลูดขึ้นไปค่ะ พี่หน่องเอาอันนี้ไปชาร์จแบตหน่อยเครื่องนี้แบตหมด เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราดันใช้มือเราดันรีดตรงนี้ค่ะพอดันรีดตรงนี้เสร็จปุ๊บเครื่องนี้ เอามือฝั่งบนล็อกไว้แล้วทำมือทำนิ้วฝั่งนี้ตบกระชับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วรีดนะคะรีดก้อนไขมันบริเวณคิ้วขึ้นไปค่ะเอานิ้วมือเราฝ่ามือเราดันขึ้นใต้งัดใต้คิ้วนะคะงัดใต้คิ้วค่ะพองัดเสร็จปุ๊บค่ะล็อกไว้ที่บริเวณแนวกรอบหน้านะคะแนวหน้าผากนะคะแล้วตบ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ค่ะ เห็นไหมคะหางตาหางคิ้ว